สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องหนึ่งครับ เกือบจะเป็นเรื่องเศร้าก่อนงานแต่งเลย ที่อู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์แห่งหนึ่งในกบินทร์บุรี คือว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยเขาเก็บเงินสินสอดไว้ในร้าน แล้วก็เกือบจะโดนขโมยไปหมดเลย
โอ้เหรอคะ โห ฟังดูน่าหวาดเสียวเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เราจะมาลองคุยกันดูครับว่าเรื่องนี้มันมีรายละเอียดอะไรบ้าง แล้วมันบอกอะไรเราได้มากกว่าแค่ข่าวลักทรัพย์ธรรมดาทั่วไป
น่าสนใจค่ะ ลองมาดูกันค่ะ
ครับ เรื่องที่คือคุณภูมิทินจิตรพานิชเจ้าของอู่ช่างลักษ์เนี่ยนะครับ เขาตื่นมาตอนเช้า ก็พบว่า เอ๊ะ พวกกล่องอะไหล่เครื่องมือต่างๆ ที่ไว้ใช้ทำมาหากินเนี่ย มันหายไป หายไปหลายอย่างเลย
อ้าวเหรอคะ แล้วยังไงต่อคะ
เขาก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูครับ ทีนี้แหละชัดเลย เห็นเป็นวัยรุ่น3คน ใส่เสื้อมีฮูดคลุมหัวหมดเลยนะ
อืม ปิดบังใบหน้า
ใช่ครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งมาจอดฝั่งตรงข้ามร้าน ห่างไปสัก 20 เมตรได้
ค่ะคะเนี่ย
ใช่ครับ แต่ประเด็นคือ จังหวะนั้นพอดีคุณภูมินทร์เขาเข้าห้องน้ำอยู่ เลยไม่ได้เจอกัน คลาดกันไปนิดเดียว
โห รอดไปหวุดหวิดเลยนะคะ เรื่องเจอตัวเนี่ย
ครับผม
แต่ว่าพฤติกรรมของคนร้ายนี่ก็น่าสนใจนะคะ การที่เขาเลือกอู่ซ่อมรถ แล้วก็เจาะจงขโมยพวกเครื่องมืออะไหล่ มันอาจจะบอกได้ว่า เขาอาจจะต้องการของพวกนี้ไปใช้เอง หรืออาจจะเอาไปขายต่อก็ได้นะคะ
หรืออาจจะแค่มองว่าร้านนี้ ดูไม่ค่อยมีคน หรือว่ามันเปิดโล่งอยู่อะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ก็เป็นไปได้ค่ะ เป็นลักษณะของอาชญากรรมตามโอกาส เห็นช่องทางก็เลยลงมือ การใส่ฮู้ดนี่ก็ชัดเจนว่าพยายามจะหลบเลี่ยงกล้องวงจรปิด
แต่จุดที่มันพีคที่สุดเลยนะครับ คือไอตอนที่คนร้ายเดินเข้าไปในส่วนที่เขานอนเนี่ย
ค่ะ
บนเตียงนอนตรงนั้นเลย มีกระเป๋าสตางค์วางอยู่
เอา
แล้วในกระเป๋าตังค์เนี่ยมีเงินสดอยู่ 60,000 บาท
โห 60,000 บาท
ใช่ครับ เป็นเงินที่คุณภูมินทร์เขาเก็บหอมรอมริบมา จะเอาไว้เป็นค่าสินสอดงานแต่งงาน ปลายปีหน้าวันที่ 2 พฤศจิกา68 นู่นเลย
ตายแล้ว แล้วคนร้ายไม่เห็นเหรอคะ วางอยู่บนเตียงเนี่ยนะ
นั่นน่ะสิครับ คือเขามองไม่เห็นหรือว่าได้ไม่สนใจก็ไม่รู้แหละ แต่คือเงินก้อนนั้นยังอยู่ครบ
โอ้โห อันนี้เรียกว่าโชคดีมากๆเลยนะคะเนี่ย
สุดๆเลยครับ คือมันเป็นไปได้ยังไงครับ แค่โชคอย่างเดียวจริงๆเหรอครับ
อืม อาจจะไม่ใช่แค่โชคอย่างเดียวนะคะ คือในทางจิตวิทยาเนี่ย เวลาคนเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดมากๆ หรือตื่นเต้นรีบๆ อย่างตอนเขาไปขโมยของเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า cognitive tunneling อะค่ะ หรือเหมือนกับเรามีอุโมงค์ทางความคิด สมาธิมันจะไปจดจ่ออยู่กับเป้าหมายหลักมากๆ
เป้าหมายหลัก
ชิ้นใหญ่ ๆ หรือมีราคา ทำให้สมาธิทั้งหมดพุ่งไปที่ตรงนั้น จนมองข้ามสิ่งอื่นรอบตัวไปเลย แม้กระทั่งกระเป๋าเงินที่วางอยู่ใกล้ ๆ ก็ตาม
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือเหมือนกับว่าตาจ้องแต่ของที่อยากได้จนไม่เห็นอย่างอื่นรอบๆตัว
ประมาณนั้นเลยค่ะ สมองมันเหมือนกับกรองข้อมูลที่ไม่เกี่ยวกับเป้าหมายหลักทิ้งไปชั่วขณะนะคะ
โห เป็นไปได้ขนาดนั้นเลย ซึ่งคุณภูมินทร์พอรู้ว่าเงิน 60,000 ยังอยู่ครบถ้วนเนี่ย ก็คงแบบโล่งอกไปเยอะเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ คงโล่งใจไปมากจริง
แต่ว่าเครื่องมือทำมาหากินที่หายไปอะอันนั้นก็เสียหายจริง ๆ แหละ เขาก็เตรียมตัวไปแจ้งความแล้วครับที่สภ.กบินทร์บุรี
ๆ ค่ะ ก็น่าเห็นใจนะคะ มันมีความรู้สึกสองอย่างเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันเลยเนาะ
ยังไงครับ
ก็คือด้านหนึ่งก็โล่งใจมากๆ ที่เงินก้อนสำคัญสำหรับอนาคตยังอยู่ครบ แต่ในอีกด้านหนึ่งก็คือความเสียหายจริง ๆ ที่เกิดขึ้นแล้ว เครื่องมือที่ต้องใช้ทำมาหากินทุกวันมันหายไป ถ้าให้ลองชั่งน้ำหนักดูจริง ๆ ระหว่างความโล่งใจตรงนั้น กับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย อะไรมันจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกหรือว่าชีวิตประจำวันจริง ๆ มากกว่ากันในระยะยาว อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ
เออจริงด้วยครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลย คือความเสียหายมันไม่ได้มีแค่มิติเดียวจริง ๆ แล้วเหตุการณ์แบบนี้ การงัดร้านเล็ก ๆ ขโมยของที่ไม่ใช่เงินโดยตรงเนี่ย มันพอจะบอกอะไรเกี่ยวกับภาพรวมความปลอดภัยในชุมชนแถวนั้นได้ไหมครับ
ก็อาจจะสะท้อนภาพของปัญหาอาชญากรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือที่เรียกว่า petty crime อะค่ะ ที่บางทีมันอาจจะเกิดบ่อย แต่คนอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าคดีใหญ่ ๆ หรืออาจจะชี้ให้เห็นช่องโหว่ของการป้องกันตัวเอง ของพวกร้านค้าเล็ก ๆ หรือบ้านที่เปิดเป็นร้านแบบนี้ ที่อาจจะไม่ได้มีระบบรักษาความปลอดภัยที่มันแน่นหนามากนัก
อืม ก็เลยกลายเป็นเป้าหมายที่ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้วางแผนมาดีมาก แต่เห็นโอกาสก็ลงมือก่อเหตุ
สรุปแล้วเหตุการณ์ที่อู่ช่างหลัดนี่ก็เหมือนเป็นภาพสะท้อนเล็ก ๆ นะครับ ที่ทำให้เราเห็นหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องโชค เรื่องการทำงานของสมองเราเวลาเจอเรื่องกดดันๆ
ค่ะ
ความรู้สึกที่มันซับซ้อนเวลาเจอทั้งเรื่องดี เรื่องร้ายพร้อมกัน แล้วก็อาจจะรวมถึงภาพกว้างๆของปัญหาอาชญากรรมในชุมชนด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วสิ่งที่อาจจะชวนให้เราคิดต่อนะคะ ก็คือว่าในชีวิตประจำวันของพวกเราเองเนี่ย มันมีโชคดีแบบที่คุณภูมินทร์เจอเนี่ยซ่อนอยู่ในการที่เราแคล้วคลาดจากเรื่องร้ายๆอื่น ๆ อีกบ้างไหม ที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลย
อืม น่าคิดครับ
หรือว่าจริง ๆ แล้วความปลอดภัยที่เราคิดว่าเรามีอยู่ทุกวันเนี่ย มันอาจจะแบบแขวนอยู่บนเส้นด้ายบางๆ ของจังหวะเวลาที่ไม่พอดี หรืออาจจะเป็นแค่ความเผลอเรอ ความไม่ละเอียดของใครบางคนเท่านั้นเองหรือเปล่าคะ
โห ทิ้งท้ายได้น่าคิดมาก ๆ เลยครับวันนี้